คุณเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้ ขณะนี้มีพลังงานจากสวรรค์จำนวนมากหลั่งไหลเข้าสู่โลก ซึ่งหมายความว่าพวกคุณหลายคนกำลังจะประสบกับสภาวะของจิตสำนึกที่เพิ่มขึ้น พลังงานการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และโดยทั่วไปแล้วความสามารถในการเพิ่มการสั่นสะเทือนส่วนตัวของคุณ เป็นเวลาหลายปีแล้วที่คุณได้รับการฝึกอบรม เพื่อที่จะเป็นผู้ถือแสงแบบที่คุณเป็น คุณได้เตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้แล้ว ถึงเวลาส่องแสงของคุณให้โลกได้เห็น และให้ผู้อื่นเห็นด้วยเช่นกัน การเดินทางสู่สวรรค์เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณเป็นผู้ถือแสงสว่าง คุณเป็นนักรบแห่งแสงสว่าง คุณกำลังส่องแสง ทางออกจากความมืดและเข้าสู่แสงสว่าง คุณเป็นผู้นำของมนุษยชาติ และถึงเวลาที่จะต้องเป็นผู้นำ รวบรวมความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง ศรัทธา ความไว้วางใจในตนเอง สำหรับการเดินทางครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น คุณอาจยังไม่เห็นมัน แต่คุณถูกห้อมล้อมด้วยกองทัพนักรบแสงที่ใจดี พวกเขามาสนับสนุนคุณในการแสวงหาทางเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อคุณ และพวกเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าให้คุณประสบความสำเร็จ ในความพยายามที่คุณตั้งเป้าไว้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเปล่งประกาย คุณจะดึงดูดผู้คนที่ต้องการเปล่งประกายด้วย ยิ่งคนส่องแสงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณไปทั่วโลก ผู้อื่นก็จะทำแบบเดียวกับคุณมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เราก็จะสร้างวงก้นหอยขึ้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ให้ส่องแสงไปด้วย ตอนนี้เป็นเวลาที่จะดำเนินการและปรับตัวเองให้เข้ากันกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หมายถึงการเพิ่มขึ้น เหนือความหนาแน่นของมิติที่สาม เพื่อเปลี่ยนไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และสภาวะของสติ เป็นสิ่งที่ท้าทายที่ทำในตอนแรก ดังนั้นคุณควรให้เกียรติตนเอง ในขณะที่คุณทำตามขั้นตอนนี้ คุณไม่สามารถล้มเหลว แต่ถ้าคุณไม่เชื่อสิ่งนี้สำหรับตัวคุณเอง ความล้มเหลวก็จะเป็นทางเลือกเดียวที่มีให้คุณ จงเข้มแข็งในความตั้งใจของคุณ และรู้ว่าแต่ละย่างก้าวที่คุณทำ จะทำให้คุณเข้าใกล้ชีวิตในฝันมากขึ้น ทุกขณะเข้าใกล้อิสรภาพ จากความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่รบกวนมนุษยชาติ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบนโลกใบนี้ แสงสว่างของคุณส่องสว่างมาก จนดึงดูดผู้แสวงหาคนอื่นๆ ที่ปรารถนาอิสรภาพแบบเดียวกันกับคุณ และพวกเขาจะเดินตามคุณไปสู่แสงสว่าง คุณไม่ได้อยู่คนเดียว แม้ว่าบางครั้งอาจรู้สึกเช่นนั้น หากคุณทราบความแตกต่างระหว่างจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของคุณแล้ว แสดงว่าคุณเข้าใกล้ การทำความเข้าใจจุดประสงค์ของคุณที่นี่บนโลกอีกอีกขั้น เมื่อคุณเริ่มนำทางสู่เส้นทางแห่งสวรรค์ คุณจะได้เรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับของประทานจากสวรรค์ของคุณ ของขวัญแต่ละชิ้นเป็นชิ้นส่วนของปริศนาที่เผยให้เห็นจุดประสงค์ของคุณที่นี่บนโลก บางอย่างอาจชัดเจนสำหรับคุณ คนอื่นอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำความเข้าใจและพัฒนาอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะตระหนักถึงของขวัญเหล่านั้น ซึ่งอาจซ่อนเร้นจากจิตสำนึกของคุณมาหลายปี คุณอาจค้นพบพวกมันในทันที หรืออาจต้องใช้เวลากว่าจะปรากฏตัว นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่อยู่ที่นั่น คุณยังไม่ได้ค้นพบพวกเขาเลย แม้ว่าพวกมันจะหลับไหลอยู่ในทุ่งพลังงานของคุณ แต่พวกมันกำลังรอให้คุณตื่นขึ้น และสัมผัสพลังของพวกเขา ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยู่ที่ไหนบนเส้นทางแห่งการตื่นขึ้น และคุณอยากจะไปเร็วแค่ไหน พวกคุณหลายคนใช้ชีวิตราวกับว่าทุกประสบการณ์คือบทเรียนหรือโอกาสสำหรับการเติบโต บางทีมันอาจจะเป็นแต่ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับการปลุกของคุณเอง เมื่อคุณตื่นขึ้น เมื่อคุณอยู่ในกระแสแห่งความรักและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อคุณไม่มีภาระผูกพันกับความเชื่อและความปรารถนา คุณจะได้เห็นว่าชีวิตนี้ แม้จะยากลำบากในบางครั้ง เป็นของขวัญ คุณจะได้เห็นว่าแต่ละช่วงเวลาใหม่ เปิดโอกาสให้คุณเลือกปิติ ความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตา จากนั้นประสบการณ์ทั้งหมดจะกลายเป็นโอกาสสำหรับการเติบโต คุณเป็นมากกว่าผลรวมของการของประสบการณ์ทั้งหมดของคุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้สร้างตัวตนของคุณขึ้นมา คุณเป็นใคร เป็นเรื่องลึกลับ มันเป็นการแสดงตนที่เคลื่อนไหวร่างกายและจิตใจของคุณ ความตระหนักรู้ทุกสิ่งโดยไม่มีข้อยกเว้น การตระหนักรู้นี้ไม่ได้เปลี่ยนจากประสบการณ์หนึ่งไปสู่อีกประสบการณ์หนึ่ง ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะขาดทุนหรือกำไร มันไม่เปลี่ยนแปลงเลย ก็แค่นั้น คุณเป็นของขวัญให้กับครอบครัว เพื่อน ครูและชุมชนของคุณ คุณเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้ การปรากฏตัวและมุมมองที่ไม่เหมือนใครของคุณ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเติมเต็มได้ การเป็นคุณเป็นสิ่งที่โลกต้องการในตอนนี้ ขอบคุณที่เป็นที่นี่ตอนนี้